สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพื่อนๆก็อยู่กับช่องน้องฟิว Happy Channel กันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยน้องฟิวก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ทาง Free Fire เนี่ยเขา re-rank ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราก็จะมา ไต่ rank กันเดี๋ยวเราไปดู rank ก่อน นี่ก็คือใช่ไหมน้องฟิวไต่มาแล้วแหละสักแป๊บหนึ่งแล้วดูอีกนิดนึงแล้วก็จะไปโก2แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำภารกิจไปโก2กันไปครึ่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เปิ้ลพี่โอ๊ตแล้วก็ B1 E B1 นะคะ โอเค งั้นเราไปกันเถอะ Go ไปค่ะ ปกติลงตรงนี้ ปกติลงตรงนี้
ปกติเราก็
พี่ควรลงที่ใหม่บ้าง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ็น ใช่ไหม ไม่ใช่ M4 เก็บก่อน จังหวะนี้ต้องเก็บของทุกอย่างให้ได้มากที่สุด โอ้ยผิดอัน กระโดดขึ้นวาร์ปไปก่อน เรียบร้อย เรียบร้อย
XM8 ฟิวเล่นไหม
M60 จ้า
XM8 อยู่ที่
มาร์กเลย
เอาไปฮะ
เดี๋ยวหนูเอาไปแลกกัน อุ้ยโอ้โหหนูขอเก็บหัวกะโหลกก่อน M60 ค่ะ
เอ็ม อ๋ออยู่นี่
อยู่นี่
VSS นะครับพี่เปิ้ล
งงเลย
ตรงนี้มีซองควงนะครับ
อ๋อสองควง จังหวะนี้เราต้องรีบวิ่งไปแล้วแหละ
เอา ฟิวเอานี่ไป
อุ้ย AK ขอบคุณค่ะ โอ้
เอาเดี๋ยว
AK
เอาโอเค
ตรงนี้มีกระเป๋า3ตรงนี้
โอ้มีเพิ่มเลยแถวนี้แถวนี้น่าจะเก็บทุกอย่าง โอ้ดูออกไม่ได้เอ้ยยังไง อ้าวลมซะงั้นอ่ะ
ล็อกหนึ่ง
นะคะ เออดาวไปแล้วสินะโอ้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ติดบั๊กเมื่อกี้ออกไม่ได้ จบแล้ว
ได้มีเพื่อนนะเพื่อน
มันล้มเมื่อกี้มันล้ม
มัน
เออเพื่อนมันล้มอยู่ตรงป้อมนะ
นี่นี้ เราก็จะเดินเราเต้นไป เอ้ยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งวิ่งไปไกลเลยนะเรา เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งจ๋ามานี่จ้าเบอร์หนึ่งโอ้ของ
ฟิวมาได้แล้ว
จ้าอุ้ยแล้วของเราโดนปล้นจริงนะเนี่ย หายไปหมดเลย โอ้ยโอ้
ไปเลยวิ่งตาม
เกมนี้
เกือบ
วิ่งหาโอ๊ตไป
เหนือกำลัง
เกมนี้ตึงมากตึงตึงสุด
โอ้ยจาก 43คนเหลือ10เอ้ยจาก43เหลือ34เออนั่นแหละ
ตึงสุด
AK กับ XM8 เลือก XM8 นะคะ
ๆโอเคครับโอเค
โอ้วิ่งสิจ้าอย่าระเบิดตุ้ม
เอาฟิวอยู่บนป้อมมันอ่ะ
หนูอยู่นี่ ตอนนี้เบอร์หนึ่งเขาได้แยกย้ายจากพี่ๆน้องๆแล้ว เราต้องส่องเขาว่าเขาจะไปทำอะไร
ครับ
ตอนนี้นะคะเขาจะวิ่งไปฟาร์มของแบบ speed มาก แล้วขอเดาด้วยว่าข้างหน้าก็น่าจะมีตัว แล้วตอนนี้เขาได้ห่างไกลจากเราประมาณ 87 มิลลิเมตรนะจ๊ะจังหวะนี้
ใช่
ใช่ ใช่ ได้ยินเสียงตอบรับคำเดียวนะคะว่าใช่
ใช่
ใช่เลย ใช่เลยเจอคนใช่ไหม
อะไร
สี่
โอ้4ตัว เราได้รับสัญญาณมาว่า4ตัวนะคะ จังหวะนี้ เราจะคอยหนุนหลังให้เอง เอ้ย ตรงนี้มันคุ้น
เพื่อนถอยลง
แล้ว
ๆ ตรง
เพื่อนถอยลง
ถอยลงมาได้
นี้มันคุ้นๆนะเหมือนมีประเด็นแถวนี้โอ้ red zone red zone เข้าบ้านจ้า
ไม่ถึงจะยิงช่วยได้ถอยถอยลงมา กระตุกแล้วครับกระตุกแล้วระวังนะอาจจะมีตัว
นั่นไง
นั่นไง
นั่นไง น็อกเลย เรียบร้อยนะ โอ้โห
พี่เปิ้ลเดี๋ยวผมเปิดเอง
โอ้ยไอวอ
ล้มหนึ่ง
เรียบร้อยแตก
แตก แตก
แตกหนึ่งสวยพี่สวย โอ้โหโอ้โห airdrop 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 ไม่ใช่ airdrop red zone กระเป๋าสวยสวยกระเป๋ามังกร
เข้าไป
โอ้โห ไม่มีใครลงพอ red zone เลยเหรอ มีใครจะไปเก็บของข้างหน้ากับเราไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัวยังมี
โอเคอย่าพึ่ง
มันมีตี้เหลือตี้เหลือตี้มัน
ที่เหลือ
ตีเหลือตีเหลือ
มันยังไม่แตก
ตามนั้น
เดี๋ยวดู
ตามนั้นค่ะ อดีตฮีโร่อีกมา test เราเลยนะเนี่ย รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ โอ้
มีตัว
โอ้โห เราไม่เห็นใครเลยนะจังหวะนี้ อุ๊ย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 ชุบค่ะ ชุบ ชุบ
ทุบได้ไหมโอ้ขายนะ
ได้จ้ะ พันยาแป๊บ อัพเกาะก่อน อัพเกาะ พันยา
เปิดมาแล้วปุ๊บ
โอ้โอ้หนูมีระเบิด หนูมีระเบิด ขอโยนหน่อย
ถอยถอยถอยลงพี่ก่อนลงพี่ก่อนอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นมันแตก
อ้าว อ้า เอาตั้งเองเลย เสียไอวอลฟรี อุ๊ยอุ๊ยอ้าล้ม เย่ ล้มพอระเบิด
น้องอยู่ไหน
สวยครับสวย
อยู่นี่ค่ะ หนูไปอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหนีไปแล้ว อ่ะไปแล้ว เขาพูดนั้นหนีไปแล้ว อย่ารอพี่เขาลงก่อนแล้วเราค่อยลงตาม เย้คิวได้ตัวหนึ่ง
อ่า
เย้
240มีไอวอลเขียวครับ240มีไอวอลเขียว
ไปแล้ว
240หนูว่า SW หรือเปล่า
มองจากทิศพี่มันจะเป็นแบบ
โอเค 240
ไอวอลเขียว200 SW เห็น airdrop อยู่ตรงนั้นนะ
ถอยเลยครับถอยเลยถอยหมดเลย
เก็บของก่อนได้ไหมอ่ะอุ้ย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 ระเบิดอ๋อกับดักระเบิดตัวเองลืมได้ไง
ตามโอ๊ตไปตามโอ๊ตไป
อ๋อโดนกับดักระเบิดเกาะไม่เหลือแล้วจังหวะนี้
ระวังนะครับข้างหน้ามีตัวนะ
ข้างหน้ามีตัว
ตรงบ้าน บ้าน240
โอ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวจัดให้
ตอนนี้หนูจะพยายามเป็นประโยชน์
บวกกันอยู่ครับบวกกันเลยพี่
ให้มากที่สุด
เปิ้ลน้องฟิวลงป้อมนะครับมันบวกกันอยู่มันบวก
ตายยัง ไป
ทำไมอยู่ดีแล้วได้กระสุนนั้นพวกนี้มาเพิ่มเลยเนี่ย
อยู่ตรงห้องน้ำตรงนี้มีตัวครับหนึ่งตัว
กระตุกจังเลย
ระวังนะครับตรงนั้น
กระตุก จังหวะนี้มีคนกระตุก
มีตัว
เก็บของก่อน
ตรงอยู่ในห้องน้ำน้องฟิวลงมาอะไรก็ได้นะ
หนูลงแล้วหนูเก็บของอยู่อ๋อ อุ้ยนั่นไง
ล้ม
อ๋อ
อื้อหือ
มีตัว
ตัวเดียว
ตัวครับ
ตัวเดียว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 
โอ้ยวง หนูกำลังวิ่งไป วิ่งแบบพี่ตูน
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ตรงฟิวมีตรงนู้นมี
นั่นไง
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งฟาร์มของอยู่เอาเลย มีอีกตัว
อุ้ยเอาล้มเฉยโดนหัวนะเมื่อกี้ เรียบร้อยนะคะแต่ทั้งตีเอ้ยเราได้ที่อะไร
เหลือคู่
นี่ได้ที่3ใช่ไหมอย่าดูก่อน โก2แล้วตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนขึ้นฮีโร่อีกเย้นี่ไงเราได้โก2กันไปครึ่งนึงแล้วสำหรับวันนี้นะคะน้องฟิวก็ได้มาไต่แรงนะคะกับพี่ๆอดีตฮีโร่อีกกับน้อง B1 นะคะนี่เลยตามเป้าหมายแล้วนะคะดูจากโก1กลายเป็นโก2กลายเป็นครึ่งหนึ่งตามเป้าหมายแล้วนะคะเย้ งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้น้องฟิวก็ขอตัวลาเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวคอยดูคลิปหน้านะคะว่าคลิปหน้าเดี๋ยวน้องฟิวจะไต่ rank ไปถึง rank อะไรนะคะทุกคนงั้นสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย